พร้อมนะครับพี่น้องหลังจากที่ติดฉากติดหยังนะครับ แล้วแล้วสวัสดีพี่น้องพ้อกับ ช่องหมอแคนเม็กนั่มอีกคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็บรรยากาศดีครับอยู่บ้านแม่ตุ้ยครับผมอยู่ บ้านตะคุ อ่าโคราช นะครับ มื้อนี้ทีมงานเราก็เล่นอยู่พี้เด้อพี่น้อง ก็ ครับแล้วเบิดแล้วฉากอิหยังนะครับ เอ้าผู้ใดนะครับ ผู้ใดพู้นน่ะพี่น้องมัดอันอยู่พู้นน่ะ นะครับ ดีดีก็กำลังมัดพู้นนะครับครับ อาจารย์นักดนตรี <laughs> กำลังมัด <laughs> นะครับพี่น้องทางหน้ามื้อแลงเราก็มีไลฟ์สดพร้อมนะครับ พี่น้องก็มาจับจองมาปูสาดจองที่นั่งเรียบร้อยนะครับบุญกฐิน แม่ตุ้ยนะครับ พู้นนะครับบ้านเพิ่นตาสะออนเนาะพี่น้อง นะครับเจ้าภาพหลักเจ้าภาพใหญ่ นะครับผู้สนับสนุนหลักนะครับของวงซานเล้าบันเทิงศิลป์เข้ามาฮอดอีแม่ก็ให้การต้อนรับอย่างดีโอ้คิดฮอดแล่นมากอดนะครับนี่คือ บุญบุญอีหลีอีแม่เลาเฮ็ดบุญตั้งใจเฮ็ดบุญอีหลีพี่น้อง อันนี้ก็ขออานิสงส์ส่วนนี้ก็ นะครับ ค้ำชูให้อีแม่เลา หายอย่ามีความไข้อย่ามีความเจ็บนะครับก็รวมทั้งพี่น้องเรา มีแต่ความสุขความเจริญเงินทองไหลมาเทมา ผู้ใดสนับสนุนซานเล้าบันเทิงศิลป์พี่น้องผู้ใด นะครับ เบิ่งลูกเบิ่งเต้าเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ นั่นแม่ชีเพิ่นก็สิจั่งใดนะครับพี่น้องก็ท่าก็เข้าไปเบิ่งในไลฟ์สดนะครับพี่น้องแม่ชีเลาสิเว้าอิหยังนะครับ เวทีเขียวนะครับคือเก่านะครับพี่น้อง มื้อนี้มีไลฟ์สดนะครับพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มเด้อ หม้องอยู่นะครับ มีแม่ชีนั่งอยู่พู้นเป็นตามี <laughs> เหี่ยแตกเหี่ยแตนจัก <laughs> เลาไปเมื่อยอิหยัง
ไม่กินว่าแซ่บหรอกคนมันเขียวคนมันหลาย
<laughs> เอ้ยแม่แม่เลาจมอิหยัง ข้างล่างอันนี้ก็ หม้องเราที่เราอยู่นะครับพี่น้องหม้องศิลปินหม้องแดนเซอร์อยู่นะครับพี่น้องหม้องนี้หม้องไลฟ์สดเอ้า เฮ็ดหยังล่ะบาดนี้
ฮัลโหล
โอ้เขียนอู่
เออ ข้อยบ่มีแก้
หมอลำเบียร์กำลังเขียนอู่ครับพี่น้อง
โอ้ก็บ่แม่นของเจ้าของดอกข้อยบ่ลงทุนซื้อดีข้อยเอาแต่ของหัวหน้าเพิ่น
หัวหน้าบัดนี้
เออของ
อู่เขียว อ๋อนี่หม้องพำนักที่เราแม่นบ่นี่
ความหนักให้เราเด้
ข้อยสิอยู่นี่ล่ะกองอ๊อเญาะอยู่นี่คือกันล่ะ
บัดนี้ก็ข้อยสิอยู่นี่ หัดงานเปิดตัวเลย
พี่หลงเราอยู่ในนี้ <laughs> นะครับ โอ้ อันนี้ก็เขียนชุดไว้นี่เด้อพี่น้องนี่ เขียนชุดหม้องนี้ ครับ พาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศรอบๆ ทางนี้ก็เตรียมเบิดแล้วเดะครับ ร้านค้าร้านขายเต็มมาบ้านอีแม่ตุ้ยบัดใดก็ ร้านคนหลายนะครับพี่น้อง พี่น้องมาให้กำลังอกกำลังใจทีมงานหลายคักนะครับ คนเต็มตลอดนะครับพี่น้อง แหย่กันว่ามันแหย่กันพู้นล่ะครับ เดินน้อยน้อยนี่บัดนี้แฮ่งเวทีใหญ่กว่าเก่าบัดนี้แฮ่งแหย่เด้อบัด นะครับ พาพี่น้องเบิ่ง รอบรอบ หม้องที่เราอยู่นะครับ หม้องทีมงานอยู่ อยู่จั่งใดนะครับ หม้องจั่งใดใต้เวที พี่น้องเราก็นั่งอยู่นี่ ผู้บางคนเพิ่นก็มาปูสาดเรียบร้อยแล้ว โอ้ สูงนะครับพี่น้อง งามงามงามครับ สำหรับเด้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลก์กดแชร์ช่องเม็กนั่มนะครับผม ฝากพี่น้องนำแหน่ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับ ช่วยเชียร์ติดตาม อ่า ความคืบหน้าของทีมงานเรา ทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นจั่งใดมาจั่งใดนะครับ พี่น้องก็ขอฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ